ครับวันนี้เรา จะมา พูดถึงการเป่าฟลุตเบื้องต้นกันเลยนะพอดีมีคนถามมาว่าไม่เคยเป่าเลยจะเป่ายังไงให้มันดังนะก็ บางคนก็มักจะเรา หลายคนเข้าใจผิดว่าจะต้องทำปากนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็เอาหลักง่ายๆเลย นะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเราลอง คิดถึงคำว่าภูนะคล้ายๆกับตอนที่พูดถึงเรื่องการทำงานของริมฝีปาก เราลองออกเสียง ภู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 เนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีกล้ามเนื้อส่วนที่ใช้งานโดยส่วน นอกปลายสุด เราก็ลองเป่า เป็นลมยาวๆขณะที่เราเป่าฟลุตนี่นะฮะ ริมฝีปากส่วนล่างเนี่ย จะต้องยืดหยุ่น นะฮะจะต้องยืดหยุ่นจะต้องไม่แข็งถ้าแข็งเสียงมันจะออกไม่ชัด นะ แล้วก็เราลองเอานิ้วเนี่ยเขย่าริมฝีปากล่างแล้วก็เป่าเสียงพู ส่วนบนนี้ก็จะตึงเล็กน้อยตาม control ลมส่วนข้างล่างจะต้องหย่อน ให้ลมมันออกรูลงรูตรงกลางนี้ นะเป่าไปข้างหน้าก่อน นะขั้นที่หนึ่งเราให้รู้สึกได้ว่าตรงนี้เรา นิ่มขณะที่เราเป่า โดยที่เราไม่ใช้ตรงนี้เลย นะขั้นที่สองเลยคือ ลองกดนิ้วแบบนี้ นะฮะ ขณะที่นิ่มๆอยู่เนี่ย แล้วก็เป่าลมออกมาให้ลมออกตรงกลาง นะพยายามให้ลมวิ่งลงผ่านนิ้วลงไป ถ้าเรารู้สึกว่าลมวิ่งไปตามนิ้วแสดงว่าลมเราไปถูกทิศทาง ขณะเดียวกันเช็คริมฝีปากล่างอย่าให้แข็งอย่าให้ตึง ออกเป็นเส้นนะ พยายามจำความรู้สึกนี้ไว้ นะ ขณะที่เป่าแบบนี้ แล้วก็ฟลุตใส่เข้าไปวางเข้าไป นะ มันก็จะดังเลยฟลุตที่วางเข้าไปก็ให้รูนี้ขนานกับ ปากขนานกับริมฝีปากเข้าไปเลย นะ ขั้นแรกก็ฝึกกับ ส่วนหัวก่อนนะ head joint ก่อนอย่าเพิ่งฝึกทั้งตัวนะให้เป่าเข้ามาแล้ว เสียงฟลุตดัง ถ้าดังชัดๆงี้แสดงว่าใช้ได้ นะสำคัญจำไว้นะอย่า ไปออกแรงด้านข้างนะมุมปากเด็ดขาดถ้าออกแรงมุมปากมันจะเป็นอย่างนี้ นะคนส่วนใหญ่เวลาเริ่มเป่าก็จะเข้าใจว่าต้องเกร็งปากด้านใน ไปเกร็งปากตรงแถวเหงือกก็จะเป็นเสียง อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนี้ขั้นแรกสุดเลยให้ อย่างนี้ แล้วปรับมุมลง นะครับก็ประมาณนี้นะคิดว่าน่าจะพอช่วยได้สำหรับ เบื้องต้นนะครับ